สวัสดีครับผมเอ็มข้าวสดนะครับ หลังจากที่เราให้คนแก่ลองสีข้าวนะครับ วันนี้ก็กลับมาสู่โหมดเด็กนะฮะ เราจะให้เด็กทำการสีข้าวไปดูว่าการใช้งานเครื่องสีข้าวของ CLP ที่เราเลือกนำมาใช้เนี่ยมันใช้งานง่ายยังไงครับอันดับแรกก็เปิด ดึงลิ้นปล่อยข้าวนะครับ โอเคเอาขึ้นมา1กรัม ถ้าเป็นระบบล้อทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเกิดเราปรับเครื่องไว้ ช่องเล็กสำหรับข้าวเม็ดเล็กเนี่ย ถ้ามันมีข้าวเม็ดใหญ่ปนมาเนี่ยข้าวเม็ดใหญ่ก็จะหักจะแตกนะ จะเสียหายนะครับแต่ระบบใบพัดหมุนเหวี่ยงเนี่ยมัน มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันสามารถกระเทาะได้ ทุกขนาดนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ มีความคล่องตัวในการปิดการเปิดนะครับเราจะ สีข้าวในปริมาณน้อยๆเนี่ยแค่1กำมือเนี่ยก็สามารถทำได้ ลองดู โอเควาง ระบบใบพัดหมุนเหวี่ยงของเครื่องสีข้าว CLP นะครับก็จะช่วยให้การกระเทาะเปลือกเนี่ยไม่ว่าข้าวจะเป็นเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่เนี่ยก็จะสามารถกระเทาะเปลือกออกมาได้ง่ายดายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบล้อทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีการปรับระยะห่างระหว่างล้อตามขนาดของเมล็ดข้าวนะครับถ้าเกิดช่องเล็กแล้วเมล็ดข้าวใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ข้าวหักนะครับ ระบบใบพัดหมุนเหวี่ยงเนี่ยจะทำให้ข้าวทุกๆเมล็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนี่ยสามารถกระเทาะเปลือกออกมาได้ง่ายดายนะครับ เตรียมตัวเปลี่ยนมากินข้าวสดกับเรานะครับ ข้าวสดเปลี่ยนการกินข้าวธรรมดาให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ